เรืองกิจผาติ ท่านยืนยันนะครับ ที่มีการไปเผยแพร่ข้อความซึ่งก่อให้เกิดปัญหาและไม่สบายใจกันในทำนองว่าวัคซีนไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดสอเมริกา ท่านยืนยันนะครับว่ามีกำหนดการจัดสรรไฟเซอร์ ให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า 500,000 โดส
และจะเริ่มฉีดในคือเดือนสิงหาคมนะคะ
อร่อยไหม นั่นเป็นรสเขียว น้ำโค้ก เอ้ย อันนี้น้ำโค้ก
การที่มีใบไม้สีเขียวๆล้อมรอบ ทั้งสามคนเนี่ยชอบป่ากันมากๆครับ คิดดูว่าขนาดเล่นเกมเนี่ยยังเล่น
ก็คือใช้อีเหตุการณ์นี้บังคับแต่งงานใช่ไหมเนี่ย
สั่งเรื่องตัวเอง